สวัสดีค่ะพี่ไก่เองนะคะ
สวัสดีค่ะหม่ามี้เองนะคะ
ในวันนี้เราเล่นแบบชื่อว่า
Builiding Blocks Simulator ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเขามีการบินให้เราบินด้วย
อู้ map นี้บินได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะทุกคน
อุ้ยจริง ทุกคนมันบินได้ ก็คือเราทำยังไงคะ เราถึงจะบินได้แบบนี้คะ
แล้วค่อยกดนี้แล้วก็บินแล้ว
กดที่ตัวเขาใช่ไหม เราก็จะกดลอยขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วก็จะบินได้เลย
ว้าว นี่เรายกของได้ด้วยนะ
ยกของแบบบินเนี่ยด้วยค่ะทุกคน
ว้าว เท่มากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะใน map นะคะ ก็มีแบบ เอ่อ กา กาใหญ่ กาแบบขนาดใหญ่มาก แล้วดูมีถ้วยกาแฟค่ะ ถ้วยกาแฟก็มีที่นั่งอยู่ในนั้นนะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรจาน เราย้ายจานได้ด้วย โอ้โห นี่ เราเป็นซูเปอร์แมนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะมันคือของของติดโชว์
โอ้โห เนี่ย เรายกขึ้นมาได้เลยทุกคน
อ๋อมันใหญ่แต่ว่าเรายังมี
เท่มาก
เรายังมีพลังเยอะมาก
พลัง อื ม นี่อ๋อ โอ้ย เมื่อกี้นี่คือบันไดนะคะ พี่สกายก็ไปยกบันไดมาประกอบ
และดูอันนี้กายยังยกได้ไหวเลย
อันนี้คือเอามาทำอะไรอะคะ
เอา เอา เอาไว้ที่จับ
อ๋อ มาวางไว้ตรงกลาง อ๋อ ไว้ที่จับ อ่ะ วาง อ๋อ นี่ เราต้องมาประกอบร่าง จากที่มันกระจัดกระจายอยู่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่กายต้องเอาใช้เงินมาซื้อค่ะ เพราะว่า
อ๋อ โอเค
คนที่เขาลูกค้าเขามาดูเขาจะใส่เงินให้เรา
อ๋อ ถ้าเราทำสวยลูกค้าชอบใจเขาก็จะมาจ่ายเงินให้เรา
ใช่ค่ะทุกคน
เออ นี่ไง พี่สกายเริ่มเก็บเรื่อย เรื่อยๆแล้วนะคะ เขาทำให้เราบินได้แล้วก็มีพละ
อืม
ภาระ พละกำลังเยอะก็เพื่อที่เราจะได้ยกของพวกนี้มาจัดได้ตามภารกิจที่เขามอบหมายนั่นเองนะคะทุกคน
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆสนุกมากเลยค่ะทุกคนแบบนี
โอ้ย แบบนี้สนุกจริงนะ
้
ก็เท่ากับว่าเป็นการสอนโครงสร้างด้วยใช่ไหม ว่าเราควรจะวางอะไรไว้ตรงไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ ตอนนี้ก็คือใกล้เสร็จแล้ว
อู้
เราก็สามารถ
จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน
อ่านี่ มันจะมีเลเซอร์บอกเรานะว่าอะไรต้องวางตรงไหน
จุดแล้วเขาว่าจะจุด จุด จุดอะไรอะคะ
มาร์กจุดไว้ให้ มีเลเซอร์ mark จุดไว้ให้
นี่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 
ว้าว จุดพลุ
จุดพลุ
เออ ฉลองชัยชนะที่พี่สกายทำได้ แล้วก็
ซื้อมาเลยค่ะทุกคน
อ่า ซื้อมาอีกหนึ่งอันโอ้โห
เมื่อกี้พี่กายติด
คุณพระกระเจิดกระจายหมด อ่ะ นี่มันจะมีแสงเลเซอร์อยู่นะคะ ว่ามันควรจะไปวางตรงไหน
อ๋อเขาไม่ได้เป็นแสงเลเซอร์แต่เป็นรอยตั้งหากค่ะทุกคน
อ่าเป็นรอยนะคะ ว่ามันควรจะวางตรงไหนนะ อ่ะ เราก็มีหน้าที่ประกอบ
อันนั้นพี่กายทำมาแล้วแล้วก็อันแรกเขา
โอ้
เขาให้เราทำเนี่ยนะ
อ่า อันแรกก็คือเป็นแบบว่า
ร้านขาย
ธีมเป็นร้านกาแฟ อุ๊ย เป็นร้านกาแฟม้าหมุนเท่ มองไกลๆแล้วเป็นแบบนี้ อ่ะ
และดูอันนี้สิคะเราสามารถไปนั่งแล้วขนาดขนาด
ต่อ
จะแกว่งแกว่งแกว่งเลยค่ะ
อ๋อ ขนาดจะแกว่งแกว่งแกว่ง
จะแกว่งแกว่งจนเวียนหัว
<laughs> เป็นม้าหมุนไปเลย นี่เหาะมาเลย นี่ขี้เกียจวิ่งแล้วนะคะ ก็เหาะมาเลยค่ะ อ่า ก็ไปวาง
เหาะเร็วกว่าค่ะทุกคน
อา อุ๊ย อันนี้มันจะเป็นยังไง เครื่อง เครื่องยกน้ำหนักหรืออะไร
เมื่อกี้ตอนนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่าตอนที่พี่สกายติดอันนี้พี่สกายต้องใช้ผินนะ
เออ พี่กายต้องใช้บินนะคะ เพราะมันอยู่ที่สูงค่ะ อันนี้เหมือนเป็นชิงช้าอันใหญ่มากเลยอะ
เหมือนเราไม่มีปีกแต่เราไม่มีปีกแต่ทำไมเราบินได้อะ
เพราะว่าเราเป็นซูเปอร์แมนค่ะ <chuckles> เราสามารถมีแรงโน้มถ่วงอยู่ที่เท้าที่ตัว
แต่
ที่ตัวเราได้
หมายถึงที่ ที่แขนไม่ใช่หรอกค่ะคน
เออ ได้ค่ะ ได้ตรงไหนก็ได้อะ
ที่แขน
เออ พละกำลัง
เวลา เวลาเราออกกำลังกายเราก็จะแข็งแรงใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่ว่าเรา
อืม
ในความเป็นจริงเรายกแบบนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันหล่นทับ <chuckles> เพราะชิ้นใหญ่มาก
เดี๋ยวหล่นทับแล้วก็ แล้วก็จะลุกขึ้นไม่ได้เลยนะคะทุกคน
นั่นสิคะ นี่นะคะ
แล้วก็เจ็บตัวเลยเรียบร้อย
ด่านนี้คือว่าอุปกรณ์ที่นำ ต้องนำมาต่อคือเยอะมาก มันเป็นเหมือนกงล้อเหรอ?
แล้วขนาดเป็นโลโก้ด้วยนะคะทุกคน
อ้อ
พี่สาต้องใช้เวลานานกว่าจะเสร็จ
อ๋อ จริงค่ะ กว่าจะได้แต่ละอัน ดู อันนี้ก็คือข้าง ๆ นั่นเพื่อน ส ประกอบไว้ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะคือเพื่อนประกอบเยอะมากเลยแต่มีตอนนี้เครื่องเก่าของมิสกายก็แต่งประกอบโอเคเลยค่ะทุกคน
ใช่ อา ตอนนี้นะคะพี่สกายก็เริ่มประกอบไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆค่ะกว่าจะเสร็จ
ๆ แล้วนะ โอ้โฮ อันนี้พี่ ก สกายก็เคยประกอบจากเครื่องเก่ามาแล้วด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะกว่าจะเสร็จ
โอ้โฮ อันนี้
คือวิสกายอะกว่าจะกว่าจะ กว่าจะ
ประกอบ
ประกอบแบบได้เยอะกว่าสักที
อ๋อกว่าจะ
ใช้เวลานานมากเลยค่ะทุกคน
นี่ก็คือเป็นล้อข้างที่ สอง แล้วนะคะ เราเริ่มประกอบเป็นล้อข้างที่ สอง แล้ว
อืม
โอ้ ทุกคนคะ มันเหมือนแบบว่าเป็นชิงช้ากงล้อยังไงก็ไม่รู้อะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันเป็นแบบว่ามีที่นั่งชิงช้าหรือเปล่า
นี่นี่ เออ
โอ้ นี่มันเป็นฟันเฟือง
ใช่ค่ะถ้าเป็นกายนั่งอะคะ
อ๋อ
ถ้าวิสกายนั่งวิสกายจะต้องแบบเสียวหรือกรี๊ด
เออ เดี๋ยวหรือกรี๊ดเลยใช่ไหมคะ เป็นชิงช้า เป็นชิงช้าจริง ๆ ด้วยค่ะ แต่เป็นชิงช้าแบบว่าเป็นกลไกอะค่ะ เป็นกลไกแบบวงล้อ
วิสกายคือจริงทุกน้องๆทุกคนถ้าไม่รู้จักก็ลองพิมพ์มาหาวิสกายก็ได้นะคะ
อา ตอนนี้นะคะก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว มันกำลังจะเป็นชิงช้าม้าหมุนและ
เอ๊ะ ทำไมนิ่งๆ
ไอ้ชิงช้าแบบว่าวงกลมแล้วนะคะทุกคน
เมื่อกี้วิสกายหาไม่เจอ
หาไม่เจอ เลเซอร์ชี้ไว้ตรงไหนหาไม่เจอ อา เป็น พ็อยนต์ ที่เขาตั้งไว้ ดูสิทุกคนนี่มันคือสวนสนุกชัด ๆ เลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะทุกคน สนุนชัดๆสวนสนุกชัดๆ
สวนสนุกค่ะ สวนสนุกอา ที่ทำเอาเป็นแบบบล็อกเลโก้มาทำเป็นสวนสนุกนะคะ เนี่ยเท่มากเลย อันนี้น่าจะเป็นอะไรคะเนี่ย
ยิ่งอย่างเท่ถ้าทุกคนอยากมาเล่นแบบวิสกายเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
อ๋อนี่เป็นตัวที่ปิด
เดี๋ยวลองมาพิมพ์ชื่อเหมือนวิสกายก็ได้เดี๋ยวเผื่อจะได้เจอ
ดูสิคะ อันชิ้นสุดท้ายแล้ว จะมีพลุมาให้แล้ว อู้ มีตาด้วยนะ โอ้ เป็นคนต้อนรับ
เย้
ว้าว ว้าว พลุมาแล้ว
พุมารุ
ได้อีกดาวแล้วค่ะ ต่อไปสร้างม้าหมุนค่ะ
พุ มาลิ
<laughs> พุมารุ
พุมาลิ
น้ำพุ
น้ำขี้
โอ้ย <laughs> แล้วก็คือพุมาแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ต่อไปก็คือ เขาบอกมามาแล้วนะว่าเขาจะให้เราสร้างม้าหมุนนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
ตอนนี้เราก็เริ่มสร้างม้าหมุนโดยการไปเอาเลโก้สีเหลืองมาทำเป็นฐานเสาก่อนนะคะ สี่ด้าน
ใช่ค่ะ คนดูคนมาแล้วค่ะคนมาเที่ยววิสกายใหญ่เลย
อุ้ยพี่
เห็นไหม
มัมมี่ว่านะ ดูสิคะ แบบว่า โอ้โห อันนี้แบบแผ่นใหญ่มากนะ ต้องใช้พละกำลังเยอะมาก โว้ย จะล้ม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 ทับเราไม่เนี่ย
ไม่ล้มตับ
ไม่ล้มทับนะคะ ตอนนี้ก็คือเราเอาแผ่น
แต่วิสกายเคยเล่นม้าหมุนแล้วนะคะสนุกมากที่ดิสนีย์แลนด์ค่ะทุกคน
ค่ะ ดิสนีย์แลนด์ที่เขามาจัดที่เมืองไทยที่เอเชียทีคนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เราก็ถือ
ใช้เวลานานมากเลยขับไกลมาก
อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ได้แกนของม้าหมุนแล้วค่ะ
ขนาดมีมีตอนวิสกายเล่นอันที่หยิบเจียบขนาดวิสกายยังเล่นยังเล่นได้คะแนนเยอะมาก
อ๋อ อันนี้ก็พูดถึงตอนที่ไปเอเชียทีค ในงานของดิสนีย์แลนด์นะคะ อ่าตอนนี้เราก็กลับมาดูที่
อืม
เอ่อ ม้าหมุนของเรา อ้า
ขึ้นไม่ได้
ติด อ๋อโห ได้แล้วค่ะ ติดอะไรก็ไม่รู้นะคะเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ไม่ได้ติดเมื่อกี้หล่น
เอาหล่นลงไปแล้วค่ะลูก โอเคค่ะ
เมื่อกี้หล่นนะคะทุกคนอาจจะไม่เห็นหน้า
แล้วก็จะ ทำ อ่า เราก็จะทำโครงสร้างนะคะ ไว้สำหรับเป็นเสา ไว้ให้สำหรับจับมาค่ะ เวลาเราขึ้นม้าหมา
ใช่
ม้าหมุนมันจะมีเสาไว้ให้เราจับด้วยนะคะ อันนี้เราก็ทำตัวนี้อยู่
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องโดนนี
นี่
่
ดูตัวน้องม้าสิ มีสีชมพูกับสีน้ำเงินด้วย
แล้วก็มีสีเหลืองด้วยค่ะ
<laughs> ตัวโอ้ มีสีเหลืองจริงๆด้วย โอเคอะ ตอนนี้เขาให้เราประกอบน้องม้าตัวสีชมพูอยู่นะคะ แล้วก็วิ่งมาเอาสีชมพูอีกอันนึง
อืม
หางเหรอคะตรงนี้
หาง
หางกับขาหลังของเขานั่นเองนะคะ โอเค ได้หางมาแล้ว
แต่พี่สกายเคยดูโพนี่อยู่นะคะสนุกมากเลยยู
<laughs> คล้ายๆกับโพนี่อยู่เหมือนกันนะ ตอนอันเนี้ย ต่อมาก็มาหยิบที่ลำตัว
แต่โพนี่มีหลายตัวถ้าทุกคนไม่รู้ชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองมาเดี๋ยวลองมาหาคอมเมนต์พี่สกายก็ได้นะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็
เพราะว่าพี่สกายรู้จักหมดเลย
อ่า ตอนนี้เราก็มาต่อน้องม้าตัวสี
สีเหลือง
อ่า ต่อไปก็ไปเอาลำตัวมาต่อเลย นี่แล้วน้องหางอยู่ไหนน้องหาง น้องหางอยู่นี่ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ม้าสามสีแล้ว เรามาดูกันค่ะว่าม้าหมุนอันนี้นะคะ จะนั่งได้ทั้งหมดกี่ที่คะ
แล้วเขาก็จะหมุนจริงด้วย
โอ้หมุนจะเขาจะหมุนจริงด้วยเหรอคะ
พอเราทำเสร็จปุ๊บเขาก็หมุนจริง
มัมมี่ว่าน่าจะได้สักประมาณหกตัวก็คือสีชมพูสองสีเหลืองสองแล้วก็สีฟ้าสองตอนนี้เราก็เริ่มวางสีฟ้าอีกตัวที่สองแล้วนะคะ ว้าว นี่วางลำตัวไปแล้วพี่สกายจะเสร็จแล้วนี่นะ ใช่ไหมคะ ใกล้ยัง ยังเหลืออีกตัวหนึ่งหางใช่ไหมคะ
หาง
ไอ
ไม่ใช่หัว
หัว
ตัว
อ่าต่อมาเป็นตัวแล้วค่ะ อุ๊ยเหมือนจะมีร่มอยู่ข้างบนม้าม้าหมุนเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก่อน
หาง
ตอนนี้ยังไม่ถึงคิว
<laughs>
<laughs> โอ้เดี๋ยวพี่สกายต้องเหาะเลยนะ
เหาะมาเลยนะคะ
โอ้ยเหาะจริงค่ะทุกคน
พี่สกายเหาะมาจริง
มาแล้วโอ้โห อันนี้ก็คือต้องหมุนมาเลยนะคะ
มอง มองไม่เห็นเลยค่ะพี่สกาย
<laughs> มันตัวใหญ่กว่าเราเยอะ ว้า
โอ้
วพี่สกายมาสร้างปราสาทแล้วค่ะต่อไป
หกสิ ยังไม่ได้สร้างเลย
นี่ไง
เงินไม่พอ
เสีย อ้าวถ้าเราจะสร้างปราสาทคือต้องมีเงินหกร้อยเหรียญค่ะ
นี่ค่ะพี่สกายเหลือขาดไปสามอันขาดไปสามอัน
โอ้ยสร้าง จะ แค่เหลือปราสาทเหลือสวนนะคะ แล้วก็อีกโอ้เหลืออะไรบ้าง โอ้เหลือเยอะอยู่เหมือนกันก็คือมันมีอยู่สองด่านเนาะอ๋อมันมีนี่ไงมันมีฉาก มีสวนสนุก มี Jurassic Park ก็มี
แล้วก็มีไดโนเสาร์
อ่าในสวนในสวนสนุกนะคะ ก็คือยังเหลืออีกสามอันใช่ไหมคะ เหลือปราสาท
ใช่ค่ะ
แต่เท่านี้เราจะทำไงถึงจะได้เงินนะคะ ก็คือรอให้คนมาเล่น
อ๋อเราต้องรอต้องรอให้คนมาเล่นก่อนค่ะ
อ๋อ อ๋อเลย
ก็ยังไม่ได้อยู่ดี
อ๋อรอให้คนมาเล่นเยอะๆเขาก็จะเอาเงินมาจ่ายให้เราใช่ไหมคะ
นี่ค่ะทุกคนมีนูกับ กับตัวอะไรก็ไม่รู้
เอาหนูฟักทองไงคะ หนูพัมกินค่ะใช่ไหม หัวเขาเป็นฟักทองไหมคะ
นี่ค่ะวิวกายโรงงาน
อ่าดูด
สวนีสนุกพูดผิด
โอ้สวนสนุก simulator ของพี่สกายสุดยอดเลย ดูสิมีหัวฟักทองเดินกันให้วุ่นไปหมดเลยค่ะทุกคน
อ๋อมีตอนที่เขากลับบ้านแล้วก็เห็นเห็นมาเดินมามาเที่ยวมาดู
โอ้
แล้วเขาก็กลับบ้านไปด้วยเย่
อันนี้ก็คือเราสร้างหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสร้างเองหมดเลย
อันนี้ อ่ะตอนนี้เราก็รอนะคะ รอเก็บเงินนะคะ
อืมเราเก็บเงิน
ว้าไม่มีใครมาขึ้นมาหมุนเลยขึ้นมาขึ้นมาหมุนหน่อย
อ๋อเป็นตัว เป็นเป็นตัวตั้งโชว์ค่ะ
อ๋อ เป็นตัวตั้งโชว์เหรอคะ
เขามาให้เหรียญเรา
อ่า thank you ขอบคุณนะ
นี่
เราใกล้ได้ปราสาทหรือยังนี้เราอยากได้ปราสาทมากเลย
ยัง
อ่ะ
ประสาทนะ
เดี๋ยวมัมมี่กับพี่สกายนะคะ จะพาทุกคนมาต่อปราสาทอีกครั้งหนึ่งตอนที่ครบหกร้อยเหรียญแล้วนะคะ วันนี้ให้พี่สกายฝากช่องหน่อยค่ะ
สำหรับวันนี้กดไลค์
กดแชร์
กดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ก็ขอคอมเมนต์เตือนกันด้วยนะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับ กันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ